ครับ ข้างบนบ่าวโชคเอาใบตองนะครับ พอดีบ่มีฟางครับ ไม่มีฟางนะครับ ติดสปริงเกอร์ให้พร้อมครับ สามตัว ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ เที่ยงวันที่ 14 นะครับ มื้อนี้สิพาพี่ๆ น้องนะครับ มาแก้ปัญหานะครับ ถ้าผู้ใดที่กำลังเพาะเห็ดอยู่แล้วก็อากาศในโรงเรือนมันร้อนโพดนะครับ ยกตัวอย่างของบ่าวโชคนี่ก็ร้อนนะครับ ร้อนเพราะหยังครับ นี่ครับ ผ้ายาง ข้างบนจะเป็นผ้ายางสีขาวนะครับ ผ้ายาง UV เป็นใสๆ นะครับ ข้างบนจะเป็นสแลนนะครับ แต่ว่าก็ยัง ถ้าเกิดหน้าร้อนยังบ่พอนะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องมีวิธีแก้ไขอีกนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ อุณหภูมิ ครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 39 นะครับพี่น้อง 39 ก็ถ้าเกิน 40 นี่สิร้อนนะครับ ร้อนแล้วมันเป็นหยังพี่น้อง อันนี้ครับ เห็ดมันเริ่มจะแห้งๆ นะครับ นี่ครับ ลักษณะดอกมันก็สิบ่งามคือเห็ดยามเช้านะครับ สังเกตเบิ่ง ถ้าเห็ดตอนกลางคืนมา ตอนเช้ามาตัด เห็ดมันจะดีนะครับ นี่ครับ เห็ดสมบูรณ์มันต้องนี่ครับ เป็นลายแบบนี้ครับ นี่ครับ ครับ ดอกใหญ่หนานะครับ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนนี่มันสิเป็นดอกเรียบๆ นะครับ อันนี้ครับ ดอกเรียบๆ แบนๆ จะได้ดอกครับ บ่งามนะครับพี่น้อง ดอกมันจะเป็นแห้งๆ นะครับ แห้งคือถืกลมประมาณนั้นล่ะ อันนี้ครับ ข้างบนมันสิร้อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับหลังคาเนาะ ครับ วิธีแก้กะนี่ครับ โรงเรือนเฮาก็สิมีนี่ครับ เป็นชายแบบนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็เปิดออกนะครับ อันนี้คือบ่าวโชคเปิดไว้แล้วนะครับ ตัวนี้คือเอาไว้บังแดดนะครับ แบบนี้ก็โอเคนะครับ ข้างบน แล้วก็ข้างล่างครับ ข้างล่างก็นี่ครับ ผ้ายางเอาขึ้นครับ แต่ว่าตัวนอกก็นี่ครับ เป็นสแลน แบบนี้ก็โอเคนะครับ แบบนี้ผ่านแล้วครับ ข้างหน้าข้างหลังเฮ็ดคือกันครับ ส่วนด้านข้างครับนี่ ชายผ้าแบบนี้นะครับ พี่น้องก็เปิดขึ้นแบบนี้ครับ ครับ กอเลย ก็เปิดขึ้นน้อยๆ ส่ำนี้นะครับ พอได้มีอากาศภายนอกเข้าไปนะครับ ครับ ส่วนด้านบนกันนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวโชคจะเอาฟางมาปกนะครับ เอาฟางมาปกเพิ่มนะครับ แล้วก็ติดตั้งระบบน้ำนะครับ ก็สิมีน้ำรดพร้อมนะครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้อง ครับ ข้างบนบ่าวโชคเอาใบตองนะครับ พอดีบ่มีฟางครับ ไม่มีฟางนะครับ ติดสปริงเกอร์ให้พร้อมครับ สามตัว นี่พี่น้อง เป็นใบตองก็ได้คือกันครับ อีกประมาณมื้อสองมื้อเดี๋ยวก็แห้งนะครับ มันก็คล้ายๆ ฟางแหละครับ แสงก็เข้าไปได้คือเก่าแหละครับ ในโรงเรือนเนาะ ครับ จาก 39 องศา เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าอากาศทางในมันสิได้เท่าใดนะครับ 30 ถึง 35 พอดีครับผม ข้างในเนาะ อันนี้ครับพี่น้อง วิธีแก้ปัญหานะครับ คือให้โรงเรือนเฮามันบ่ฮ้อนเกินไปนะครับ หาอะไรคลุมนะครับ แล้วก็รดน้ำครับ รดน้ำทุกๆ 4 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ครับ ทางในโรงเรือนก็โอเคครับผม ก็คล้ายๆ เฮาเอาฟางแหละครับ บ่าวโชคเคยเอาฟางมาปกก็ประมาณนี้แหละครับ แสงก็จะประมาณนี้ ทางในก็ใช้ได้อยู่ครับ อันนี้พี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 36 ครับ เดี๋ยวก็มา 35 ครับ ก็ถือว่าได้ผลดีครับผม อันนี้แหละครับพี่น้อง วิธีการควบคุมอุณหภูมินะครับ ภายในโรงเรือนครับ